ท่านด้วยนะคะ วันนี้แบบปลื้มปริ่มไม่ว่าจะเห็นน้องแมมเห็นท่านนายกนะคะ เราไม่ทิ้งกัน เพราะว่าการท่องเที่ยวนายกสมาคมท่องเที่ยว แล้วก็น้องๆเนี่ยก็เหมือนแขนขาของเรานะคะ โดยเฉพาะน้องจอมนะคะ แล้วก็อื่นๆอาจารย์คือมาหมดภาควิชาการอาจารย์ก็มาร่วมด้วย แล้วก็มันคือก่อเกิดจาก ดี เอ็น เอ ตั้งต้นที่จากความรักจริงๆนะคะ เมื่อเช้าพอแค่เห็นดนตรีสามสามชิ้นก็รู้สึกว่า โอ้ พี่น้องพัทลุงขนาดนี้เลยเหรอ แล้วพอเห็นโนราเด็กก็แอบกระซิบถามโต้งว่าน้องให้เขากี่บาท <laughs> นะคะแบบมันมีความรู้สึกว่าโอ้ธงแบบปลิวไสวเลย แล้วพี่ทิพย์อยากจะบอกว่า สำนักงานพี่ทิพย์นะคะ มีพนักงานทั้งหมดเจ็ดคน มาอยู่ที่นี่วันนี้เจ็ดคนนี่ค่ะ <laughs> เจ็ดคนแทบปิดสำนักงานเลยนะคะ อยู่สำนักงานแค่ สองถึงสาม คน อีกหนึ่งคนลาก็อยู่สำนักงานสองคน มาเพื่อมาให้กำลังใจน้อง เพราะว่าสิ่งไหนที่มันเริ่มต้นจากความต้องการของชุมชน ไม่ใช่ว่าหลวงตีกลองนำไม่ใช่ค่ะ นั่นคือเรามองว่านี่คือความยั่งยืน มันเริ่มยั่งยืนตั้งแต่ความคิดนะคะ แล้วก็แน่นอนค่ะ นำไปสู่ชิ้นงานนะคะ ก็ติดตามน้องโต้งอยู่ตลอด แล้วก็พูดแทบทุกเวทีว่าพี่ทิพย์ชอบหยวกกล้วยเถื่อนผัดเคยของจักรวาลในจานข้าวของเขาเออเพื่อนๆบอกเฮ้ยอะไรนะจักรยานในจานข้าวเหรอ หรือว่าจักรวาลในจานข้าวอะไรเงี้ยค่ะ ก็เลยภาคภูมิใจในฐานะที่เป็นคนหนึ่งที่องค์กรหนึ่งที่มีบทบาทในเรื่องของการส่งเสริมในการท่องเที่ยวของจังหวัดพัทลุงด้วยค่ะ เห็นน้องๆแล้วรู้สึกปลื้มปริ่มนะคะ ก็คาดหวังว่า สักวันหนึ่งนครศรีธรรมราชเราจะได้มาเยือน และตอนนี้ค่ะ น้องตู้นะคะ ผู้ที่ถือโครงการวันนี้ที่น้องๆมาก็คือจะเอากิจกรรมมาเยือนมาเย่าระหว่างนครกับพัทลุง วันนี้ก็เลยแทบปิดสำนักงานเพื่อมาให้กำลังใจนะคะ พี่ทิพย์ก็อยากจะบอกว่าแบบแรกเจอใจสั่น นานวันตาสว่างที่นี่คือคำตอบ เพราะเรารวม กาแฟ ขั้นเทพขั้นดีของเรามารวมอยู่ตรงนี้นะคะ ดังนั้นททท.ซึ่งมีหน้าที่และบทบาทในเรื่องของการส่งเสริมการตลาดและการประชาสัมพันธ์นะคะ แน่นอนค่ะ การประชาสัมพันธ์ค่ะเราเน้นสื่อออนไลน์นะคะ ซึ่งตอนนี้ก็ประชาสัมพันธ์ผ่านเพจของททท.ไปแล้วอยากจะชมว่าน้องทำโปสเตอร์ได้สวยมากนะคะ แล้วก็เราต้องมีสื่อแม่ที่มีคนติดตามเรามากกว่าสองล้านคนนะคะ แล้วก็ ในสื่อ Amazing Thailand แล้วก็เพจของททท.นครศรีธรรมราชของเราเองค่ะ วันนี้ทั้งนายแบบทั้งนักรีวิว ทั้งผู้ประสานโครงการเชื่อมโยงยกมาหมดเลยนะคะ ที่ที่หน้าตาสวยๆหล่อๆเนี่ยจากพี่ทั้งนั้นแหละ <laughs> นะคะในส่วนของการส่งเสริมการตลาดว่าทำอย่างไรให้คนมาพักในโรงแรมแล้วโยงคิดถึงและมาเที่ยวถึงตรงนี้ด้วยนะคะตอนนี้พี่ตู้เขามีโครงการพัทลุง on vacation หมายถึงว่าเที่ยวพัทลุงจะรุงใจไปกับชา ชาเนี่ยทุกคนคงคุ้นชินว่าคือสัญลักษณ์ของความปลอดภัยในด้านสุขอนามัยดังนั้นถ้าคนมาพักในพัทลุงในช่วงนี้ค่ะเรามีสองสามเด้งเด้งแรกก็คือรับของที่ระลึกจากททท.นะคะในพัทลุงนะคะอันที่สองน้องก็ก็จะมีว่า สุ่มหยิบฉลากเพื่อที่จะให้ไปพักโรงแรมระดับห้าดาวตั้งแต่ภูเก็ตพังงากระบี่นครศรีหรืออื่นๆของภาคใต้นะคะ พร้อมแพ็กเกจสามวันสองคืนนะคะแล้วก็พี่ทิพย์อาจจะมองว่าในช่วงดังกล่าวหนึ่งสองเนี่ยเราอาจจะมี บอกว่าถ้ามาตรงนี้แล้วมาเที่ยวในงานตรงนี้แล้วเราเชื่อมโยงไปตรงไหนอาจจะมาดิฟหรือว่ามาเอ่อ เขามาทำมืออะไรนะยกซดงดหลอดอะไรอย่างเงี้ยเออมาแบบให้ได้แรงอกด้วยนะคะต้องมาตรงนี้ในช่วงวันที่หนึ่งถึงสองแล้วก็หลังจากนี้ก็คงจริงๆแล้วงานนี้ค่ะพี่ทิพย์ของบสนับสนุนจากททท.ส่วนกลางแต่เนื่องจากว่าเขา วุ่นวายกับการจะปิดสภาใช่ไหมเขาเรียก ยุบสภาค่ะ ก็เลยก็เลยคำตอบยังไม่ได้มาในช่วงนี้ค่ะแล้วถ้าถ้ายังไงมีมาในปีหน้าเราก็คิดว่ามันคงเราคงเติบโตขึ้นตามลำดับเพราะเชื่อมั่นในในบุคลากรที่นั่งเคียงข้างและแน่นอนค่ะงานกาแฟมันก็เป็นเทรนด์ที่มาแรงในตอนนี้ค่ะดริปกาแฟสดแล้วก็อยู่ในมุมของแคมปิ้งนะคะแล้วก็ท่องเที่ยวโดยการ ใช้สิ่งธรรมชาติไม่ว่าผักหรืออะไรมาบำรุงร่างกายอะไรเงี้ยซึ่งที่พัทลุงคือคำตอบของนักท่องเที่ยวอย่างแน่นอนค่ะค่ะ